ครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวคุณแม่มาอะไรเรากำลังจะเทนะครับผม นี่ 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 ต้องคนนะครับ ถ้าไม่คนก็คือหายหมดนะครับผมบินหนีหมดเลยนะครับ เราต้องคนนะครับผม ถ้าไม่คนเขาก็จะหนีไปหมดนะครับผม นี่ครับ เป็นไงบ้างครับพี่ๆโอ้โหวันนี้เขาออกมาจากขี้โคลนนะครับผมมีแต่ขี้โคลนทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง เยอะขนาดไหนนะครับผมเทเลยแม่เอาเลยไม่เป็นไรหรอกเทไปก่อน นี่ เดี๋ยวมันจะบินเทไปก่อนครับผมนี่ อันนี้แกลลอนที่สองนะครับผม แกลลอนหนึ่งห้าลิตรนะครับผมวันนี้ตีว่าได้สิบลิตรนะครับผม โอ้โห นี่ คุณแม่มาอะไรเราเทจนเหนื่อยแล้วนะครับ ยังไม่หมดเลยนะครับผมนี่ ดูครับ นี่ครับผมดูครับ ว่าเยอะขนาดไหนนะครับผมดูกระมังครับผมนี่พี่ๆ เป็นไงบ้างครับ นี่ โอ้โห เยอะมากเลยนะครับอย่าพึ่งแม่เดี๋ยวหนูตายอยู่เกอนี่ครับพี่ โอ้โห นี่แมงกินูนนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจทักไลน์ได้นะครับผมกินอร่อยนะครับผมมันๆทอดกรอบๆแล้วโรยรสดีนะครับ น่าอร่อยไหมครับผมพี่ๆดูครับครึ่งกะละมังนะครับผมตีว่าสิบลิตรนะครับผมวันนี้ โอ้ เยอะมากเลยนะครับผมฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม